หมากไอจีแตก แค่ภาพเซลฟี่โชว์หน้าสดมันต้องขนาดนี้เลยหรอ เป็นพระเอกขวัญใจของใครหลายๆคนเลยล่ะค่ะสำหรับหมาก ปริญ ซึ่งต้องบอกเลยว่าไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้หน้าที่การงานของหนุ่มหมากถือว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก เพราะไม่ว่าละครเรื่องไหนที่ออนแอร์เรตติ้งต้องพุ่งกระฉูดทุกเรื่องเลยล่ะค่ะ นอกจากนี้เรื่องของความรักก็ยังลงตัวแบบสุดๆ หวานเวอร์กับนางเอกสาวคิมเบอร์ลี่ มีโมเมนต์น่ารักน่ารักออกมาให้เห็นอยู่บ่อยๆ ล่าสุดในอินสตาแกรมของหมาก เจ้าตัวก็เผลอทำไอจีแตกอีกครั้ง เมื่อหนุ่มคนนี้ลุกขึ้นมาโชว์ใบหน้าสดไร้เครื่องสำอาง เป็นวันที่ต้องอยู่บ้านสบายๆชิลๆ และต้องบอกเลยว่าหน้าสดใสกิ้งไร้ที่ติ แถมรูขุมขนไม่มีเลยล่ะค่ะ เป็นผู้ชายอีกคนหนึ่งที่ผิวหน้าดีสุดๆไปเลย